สวัสดีครับตินะครับ เริ่มกันด้วยตัวอย่างแรกของภาพยนตร์เรื่อง Reminders of Him ผลิตโดย 2 ค่ายเล็กจัดจำหน่ายโดย Universal Pictures เล่าเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่พยายามสร้างชีวิตใหม่กับลูกสาว หลังออกจากคุก ในคดีฆ่าแฟนตัวเอง โดยอุบัติเหตุเข้าฉายในอเมริกาเหนือวันที่ 13 มีนาคมปีหน้า ต่อมาเป็นตัวอย่างทีเซอร์ของหนังเรื่อง Wicked for Good จากค่ายเดียวกัน เข้าฉายวันที่ 21 พฤศจิกายนนี้ ตามด้วยใบปิดของตัวละครในหนัง ใบปิดของหนังแนว stop motion เรื่อง Chicken Run ที่ค่าย DreamWorks นำกลับมาฉายใหม่ วันที่ 9 พฤศจิกายน เพื่อฉลองครบรอบ 25 ปี ภาพของผู้ชมที่โกนหัว เพื่อเข้าชมหนังเรื่องโบโกเนียฟรี ด้านไมเคิล เจ ฟ็อกซ์อธิบายถึงสาเหตุที่เพลง Back to the Future ยังคงดังก้องอยู่ในใจผู้คนปัจจุบันว่า ตอนนี้เราอยู่ในวัฒนธรรมการกลั่นแกล้งกัน มีคนกลั่นแกล้งอยู่ทุกหนทุกแห่ง ไม่จำเป็นต้องให้เขาชี้นิ้วว่าเป็นใคร ส่วนทาง My Time to Shine บอกว่าหนังแอนิเมชันเรื่อง Minions ภาคที่ 3 มีชื่อว่า Minions and Monster เล่าเรื่องราวของเหล่า Minions ที่พยายามเป็นผู้สร้างหนังหรือ Creator ต่อมาเป็นข่าวจากค่าย Warner Brothers Discovery นะครับ ล่าสุดพวกเขาปฏิเสธข้อเสนอ ซื้อบริษัทครั้งที่ 2 จากทาง Paramount Pictures แล้ว แต่ยังประกาศว่าพวกเขากำลังพิจารณาข้อเสนอซื้อกิจการเช่นกัน หลังจากได้รับความสนใจจากหลายฝ่าย เพื่อตัดสินใจเลือกเส้นทางที่ดีที่สุด ซึ่งจะปลดแอกมูลค่าทั้งหมดของสินทรัพย์บริษัท โดยมีข่าวลือว่า Netflix และ Comcast หรือ Universal ต่างสนใจที่จะซื้อสินทรัพย์เกี่ยวกับหนังและทีวีของ Warner Brothers เท่านั้น ทำให้หุ้นของ Warner พุ่งขึ้นสูงสุดในรอบ 3 ปี หรือประมาณ 20 เหรียญ หลังจากมีข่าวประกาศขาย แต่ทางเท็ด แซรันดอส CEO ร่วมของ Netflix กล่าวว่า พวกเขาแทบไม่สนใจที่จะซื้อกิจการของ Warner เลย พวกเขาได้รับความสนใจที่ไม่ได้ร้องขอจากหลายฝ่าย เนื่องจากวงการฮอลลีวูดคาดการณ์กันเอง เลยมีคนเชื่อว่าเดวิดซาสลาฟกำลังปั่นหุ้นของ Warner ด้วยข่าวนี้ ด้าน HBO Max ประกาศขึ้นราคาอีกครั้ง และมีผลทันที เป็น 18.49 เหรียญสำหรับบริการแบบมาตรฐาน ซึ่งขึ้นราคาเป็นครั้งที่ 3 ในรอบ 3 ปี ส่วนไมเคิล ชาเวส ผู้กำกับหนังเรื่อง The Conjuring 2 ภาคหลังสุด บอกว่าภาคที่ 4 คือบทสุดท้ายแล้ว นั่นคือเหตุผลที่เราตั้งชื่อมันว่า Last Rites ไม่มีภาคต่ออีก มันคือตอนจบอย่างแท้จริง ต้องพูดแบบนี้แหละครับ เพื่อใช้คำว่าภาคสุดท้าย ดึงดูดแฟนคลับให้เข้าไปดูมากที่สุด แต่ก่อนหน้านี้มีข่าวว่า พวกเขาจะทำภาคย้อนต้นออกมา ในขณะที่เจมส์กันบอกว่า พวกเขาได้คุยเรื่องคอนสแตนตินภาค 2 กับคีอานู รีฟเป็นระยะ แต่ยังไม่ได้อ่านบทเลย เมื่อถูกถามถึงซีรีส์เรื่อง Arkham เขาตอบว่าตอนนี้ไม่มีใครทำเพราะมันไม่ work เลย และเมื่อถูกถามถึงตัวละครดาร์กไซด์เขาตอบว่ามันอาจไม่ใช่สิ่งที่ควรทำในตอนนี้ เพราะหลายเหตุผล เช่นแซ็ก สไนเดอร์ทำให้มันดูเท่ในแบบของเขา หรือ Marvel เคยทำตัวละครแทนอสไปแล้ว ต่อมาแซ็ก สไนเดอร์เพิ่งลงรูปที่เขาเรียกว่าหนึ่งในภาพถ่ายแบทแมนที่เขาชอบที่สุด ผมว่าแปลกเหมือนกันนะครับ ที่เขาขยันลงภาพจักรวาลของเขา ในช่วงที่กำลังมีข่าวลือว่า Netflix จะซื้อ Warner ด้านเอมีแฮนบอกว่าเฮนรี่คาวิลเคยถูกหลายนิตยสารพาดหัวว่าเขาเป็นชายผู้โชคร้ายที่สุดในฮอลลีวูดที่ไม่ได้เป็นเจมส์บอนด์เพราะแดเนียลเกรกหรือ Man of Steel เกิดขึ้นและถูกทำลายลงอย่างรวดเร็ว ส่วนนี้เป็นใบปิดแรกของหนังเรื่อง Sinners ที่นำกลับมาฉายซ้ำในระบบ IMAX ช่วงเทศกาลวันฮาโลวีน โดย Warner ส่งเพลงประกอบจากหนังเรื่องนี้ 2 เพลง เข้าชิงรางวัล Academy ได้แก่ I Lie to You และ Last Time I Seen the Sun ต่อมาเป็นข่าวจากค่าย Netflix นะครับ เริ่มด้วยภาพส่วนหนึ่งของหนังเรื่อง Frankenstein ที่ลงช่องวันที่ 7 พฤศจิกายน ภาพแรกของโบรกี้และดอรี่ในซีรีส์ One Piece ซีซั่นที่ 2 ด้านไรอันจอห์นสันจากหนัง Knives Out ทั้ง 3 ภาคเผยว่า หนังเรื่องต่อไปของเขาจะย้อนกลับไปสู่แนวระทึกขวัญในยุค 70 และมันมีองค์ประกอบไซไฟด้วย ส่วนตอนจบของซีรีส์เรื่อง Stranger Things ซีซั่นสุดท้ายจะเข้าฉายในโรงหนัง ในวันส่งท้ายปีเก่า ซึ่งเป็นวันเดียวกับที่ฉายทาง Netflix แสดงว่าเปลี่ยนใจแล้วนะครับ ในขณะที่ Netflix ประกาศสร้างหนังและรายการทีวี ที่สร้างมาจากเกมกระดานชื่อ คาทาน จากประเทศเยอรมนี โดยผู้เล่นรับบทเป็นผู้บุกเบิก ที่ตั้งถิ่นฐานบนเกาะคาตัน ผ่านการสะสมทรัพยากร เช่นไม้ อิฐ ข้าวของ หิน และขนแกะ เพื่อสร้างบ้าน ซึ่งทำให้ได้ 1 คะแนน ถ้าอัปเกรดเป็นเมืองจะได้ 2 คะแนน ใครได้ครบ 10 คะแนนก่อนจะเป็นผู้ชนะ Netflix ยังร่วมมือกับ Mattel ผลิตสินค้าจากเรื่อง K-pop Demon Hunters ประกอบด้วยตุ๊กตา ฟิกเกอร์แอคชั่น เครื่องประดับ ชุดของเล่น และสินค้าอื่น ต่อมาเป็นตัวอย่างซีรีส์เรื่อง Hijack ซีซั่นที่ 2 นำแสดงโดยฮัมดาวฉายตอนแรกทางช่อง Apple TV Plus วันที่ 14 มกราคม มีทั้งหมด 8 ตอน อีกเรื่องจากช่องเดียวกันคือ Shrinking ซีซั่นที่ 3 ฉายตอนแรกวันที่ 28 มกราคม ด้านรัฐแคลิฟอร์เนีย ขยายโครงการเครดิตภาษีบันเทิงครั้งประวัติศาสตร์ เพื่อฟื้นฟูการผลิตในรัฐทำให้หนังเรื่อง Heat ภาค 2 และภาคต่อของจูแมนจี้จะเป็นหนัง 2 ใน 52 เรื่องรอบแรก ที่ได้รับเงินอุดหนุนจากฮอลลีวูดคาดว่าจะสร้างมูลค่าให้เศรษฐกิจสหรัฐถึง 1.4 พันล้านเหรียญ และมีพนักงานกับนักแสดงรวม 8,900 คน การถ่ายทำส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นในเมืองลอสแองเจลิส มันต้องทำแบบนี้สิครับ ค่ายหนังส่วนใหญ่ถึงจะกลับมาลงทุนในประเทศมากขึ้น กลายเป็นผู้ว่าการรัฐแคลิฟอร์เนีย ฉลาดกว่าผู้นำประเทศสหรัฐอีกนะครับ ส่วนเควินโอเรียรี่นักแสดงจากหนัง Marty Supreme เผยว่าค่าย A24 ต้องสิ้นเปลืองเงินหลายล้านเหรียญเพื่อจ้างนักแสดงประกอบที่เป็นมนุษย์แทน AI ซึ่งทำให้หนังเรื่องนี้ใช้ทุนสร้างสูงถึง 70 ล้านเหรียญและมีแนวโน้มขาดทุนเหมือนเรื่อง The Smashing Machine โดยเขาเสริมว่าเพื่องานศิลปะคุณควรยอมให้มันเกิดขึ้นในบางกรณี ในขณะที่ไบรอัน แครนสตันขอบคุณ OpenAI ที่อัปเดต Sora 2 เพื่อป้องกันไม่ให้ AI สร้างใบหน้า และใช้เสียงของเขาซ้ำในวิดีโอ เพราะเขากังวลอย่างมาก ไม่ใช่แค่เขาเท่านั้น แต่กับนักแสดงทุกคน เนื่องจากผลงานและตัวตนของพวกเขาอาจถูกนำไปใช้ในทางที่ผิด ต่อมา YouTube เปิดตัวเครื่องมือตรวจจับความเหมือน ซึ่งช่วยให้ครีเอเตอร์ได้รับการแจ้งเตือนเมื่อพบ AI Deepfake หรือวิดีโอที่มีลักษณะคล้ายกัน ด้านเอลิซาเบธ โอเซนกล่าวว่า เธอจะรับงานแสดงเฉพาะหนังที่สตูดิโอรับประกันว่ามันจะเข้าฉายในโรงหนังเท่านั้น โดยเสริมว่ามันไม่มีปัญหาถ้าหนังขายให้เฉพาะผู้ใช้บริการสตรีมมิ่ง แต่เธอไม่อยากสร้างอะไรที่ส่งผลให้อีกอย่างถึงจุดจบ สิ่งสำคัญคือผู้คนต้องมารวมกันเป็นชุมนุม พบปะคนอื่นและอยู่ร่วมกันบ้าง ส่วนดิสนีย์ยังอนุมัติสร้างซีรีส์เรื่อง Project Runaway เป็นซีซั่นที่ 22 เริ่มฉายในปีหน้า ต่อมาเป็นตัวอย่างของหนังเรื่อง Ella McKay ผลิตโดย Glassy Film จัดจำหน่ายโดย The 20th Century Studios เล่าเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังสร้างสมดุลในชีวิต และเตรียมตัวเข้ารับตำแหน่งผู้ว่าการรัฐ เข้าฉายวันที่ 12 ธันวาคมนี้ เมื่อบรีลาสันถูกถามว่า เธอจะกลับมารับบทเป็น Captain Marvel ในหนัง Avengers Doomsday หรือไม่ เธอตอบว่าขอบคุณที่ถาม แต่พวกคุณรู้ว่าเธอตอบไม่ได้ เมื่อชาลีคอกซ์ถูกถามด้วยคำถามเดียวกัน เขาตอบว่าไม่ ตอนนี้เขากำลังเพ่งสมาธิกับ Daredevil เท่านั้น เมื่อเจเรมี่เรนเนอร์ถูกถามว่าฮอกกายจะเกษียณใน MCU หรือไม่ เขาตอบว่าฮอกกายเริ่มต้นจากการเกษียณ แต่เขามักจะกลับมาเสมอ จนกว่าเขาจะถูกฆ่า เขายังคงทำงานต่อไป เมื่ออลิซาเบธโอเซนถูกถามว่า Scarlet Witch ยังมีชีวิตอยู่ใน MCU หรือไม่ เธอตอบว่าไม่รู้เหมือนกัน เธอยังพูดถึงการกลับมารับบทเป็น Scarlet Witch ใน MCU ว่า มันเป็นตัวละครที่เธอมีโอกาส ได้กลับมาเล่นซ้ำแล้วซ้ำเล่าตลอด 10 ปีที่ผ่านมา มันยังดีที่ยังเก็บเธอไว้ และเธอคิดถึงวันด้า และอยากให้วันด้ากลับมา เธอยินดีอย่างยิ่ง ที่จะได้กลับไปอยู่ในสถานการณ์เดียวกับวันด้าอีกครั้งทำให้ทาง My Time to Shine Hero บอกว่า เธอจะกลับมาเร็วกว่าที่หลายคนคิดไว้ ซึ่งหลายคนเชื่อว่าเป็นหนัง Doomsday ถ้าจริงวันด้าอาจโผล่มาก่อนหน้านั้นได้ รอดูแล้วกันครับ ด้านจอชบูนผู้กำกับหนังเรื่อง The New Mutants กล่าวว่าการสร้างหนังเรื่องนี้เป็นเรื่องที่กระทบกระเทือนจิตใจ และไม่น่าพอใจเอาเสียเลย แต่เราทำหนังไปได้ครึ่งหนึ่งของที่ตั้งใจไว้แล้ว ส่วนนี้เป็นภาพแรกของหนังเรื่อง The Young People จากค่าย Neon ต่อมาเป็นภาพใบปลิว ที่มีโลโก้ Four Horsemen จากหนังเรื่อง Now You See Me Now You Don't จากค่าย Lionsgate ติดอยู่ทั่วเมืองนิวยอร์ก โดยมีข่าวลือว่าเจสซี่ไอเซนเบิร์กจะมาแสดงมายากลในวันเสาร์นี้ ที่สวนสาธารณะทอมกินส์สแควร์ด้าน Amazon วางแผนแทนที่งานในอนาคตด้วยหุ่นยนต์มากกว่า 600,000 ตำแหน่ง ตามเอกสารที่หลุดออกมา ส่วนนี้เป็นภาพใหม่ของตัวละครลูซี่และเดอะกรู ในซีรีส์ Fallout ซีซั่นที่ 2 ส่วนโคกินโตเรส แคสซี่แลง กรีนกอบลิน The Amazing Spider-Man อัวตู The Watcher Homelander และอีกมากมาย จะร่วมแสดงในหนังเรื่อง Some More Life ให้ค่าย The Fifth Season และ Macro Film Studios ยังไม่มีผู้จัดจำหน่ายเล่าเรื่องราวการเติบโตของชองมิเชลบาสเกีย ในวงการศิลปะของเมืองนิวยอร์ก ในขณะที่มาดามเว็บจะกำกับหนัง A Tree is Blue เป็นเรื่องแรกของตัวเอง ซึ่งกำลังเจรจาเวเนซ่าเบิร์กฮาร์ต ชาลี XCX และซูสตรอมฟ็อกมาแสดงนำ ยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียด เริ่มถ่ายทำในเดือนหน้า ที่เมืองลอสแองเจลิส ออกทุนสร้างโดย Leverage Entertainment ยังไม่มีผู้จัดจำหน่าย โดยก่อนหน้านี้มาดามเว็บเคยกำกับหนังสั้นเรื่อง Loser Baby ซึ่งเปิดตัวครั้งแรกในเทศกาลหนังนานาชาติโทรอนโตปีที่แล้ว และใบปิดหนังอนิเมะเรื่อง Princess Mononoke ที่นำกลับมาฉายใหม่ในประเทศสหราชอาณาจักร มีเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ